สวัสดีครับ ครั้งนี้เราจะมาแนะนำรถรุ่นใหม่ที่ถือว่าเป็นรถ classic bike สไตล์ cruiser น้องเล็กสุดจากค่าย Royal Enfield และนี่คือ Meteor สามร้อยห้าสิบ Supernova ครับ มาพร้อมเครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้กำลังสูงสุด ยี่สิบจุดสอง แรงม้าที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่เลยครับ มีอัตราเร่งที่ smooth ในทุกย่านความเร็ว เหมาะแก่การใช้งานทั้งในเมืองและการขับขี่ท่องเที่ยวอย่างยิ่ง ยังคงความคลาสสิกด้วยไฟหน้าทรงกลมครับ แบบหลอดฮาโลเจน และไฟหรี่และไฟท้ายแบบหลอด แอล อี ดี ช่วยให้ส่องสว่างยามค่ำคืนได้อย่างชัดเจนและปลอดภัย มาตรวัดความเร็วแบบเข็มผสมกับหน้าจอดิจิตอลแสดงค่าต่างๆ และหน้าจอแยกแบบ แอล ซี ดี ที่บอกค่าและแสดงแผนที่การเดินทาง ช่องเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ใต้ handlebar ครับ ให้คุณชาร์จไฟได้ง่ายขณะขับขี่ และจุดเด่นของเจ้าคันนี้ครับ คือระบบ Royal Enfield Tripper ครับ หน้าจอนำทางแบบ Turn by Turn เพียงจับคู่กับแอปพลิเคชัน Royal Enfield เข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ขับขี่ ก็สามารถนำทางไปในที่ที่เราต้องการได้อย่างถูกต้อง การออกแบบหน้าจอแสดงผลยังไม่รบกวนขณะเดินทางช่วยให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยครับ ถือเป็นระบบนำทางสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดของทางค่ายก็ว่าได้นะ แชสซีแบบ Twin Down Tube Spin Frame แข็งแรงและง่ายต่อการควบคุมครับ พักเท้าหน้าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้เยื้องไปด้านหน้า เพื่อการขับขี่ที่สบายมากขึ้น ไม่เมื่อยเมื่อขับขี่เป็นเวลานาน แถมเบาะยังนิ่มกว่าที่คิดไว้มาก สำหรับช่วงล่างของเจ้าคันนี้ครับ มันช่างเหมาะสมกันจริงๆ โช้คหน้าแบบ telescopic แกน สี่สิบเอ็ด มิล ระยะยุบ หนึ่งร้อยสามสิบ มิล และโช้คหลังคู่ปรับได้ถึง หก ระดับ ทุกอย่างมีความพอดี ไม่นิ่มไม่กระด้าง เข้าโค้งที่ความเร็วสูงก็ไม่มีอาการใดๆให้เห็นครับ บวกกับจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลงทำให้มันเป็นรถที่เข้าโค้งได้ดีเยี่ยมคันนึงเลยแหละ ยางหน้าขนาด หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบเก้า ล้อหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แบบ tubeless เสริมความปลอดภัยด้วยชุด เอ บี เอส Dual Channel ด้วยคาลิเปอร์หน้าแบบ สอง pot ทำงานร่วมกับดิสเบรกขนาด สามร้อย มิล คาลิเปอร์หลัง สอง pot กับดิสเบรกขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ มิล ความสูงจากพื้นถึงเบาะเพียง เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิล น้ำหนักรวมของเหลวเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ถ้ามองแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่หนักพอสมควร แต่พอได้ลองคร่อมลองขับขี่ใช้งานแล้ว มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงครับ อย่างที่บอกครับ มันเป็นรถสไตล์ cruiser ถังน้ำมันถูกปรับให้ใหญ่ขึ้นครับ จุได้ถึง สิบห้า ลิตร ไม่ต้องแวะเติมกันบ่อยๆครับ ถังนึงเนี่ยก็วิ่งได้ร่วมๆ สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งครั้งนี้เราได้ทำการทดสอบทั้งการขับขี่ในเมืองครับ รวมไปถึงการเดินทางไปต่างจังหวัด และจุดหมายที่เราจะไปคือจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ
ตรงนี้เป็นสำนักงานชลประทานที่เก้าครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าที่นี่คืออ่างเก็บน้ำบางพระครับ วันนี้ ปิดครับไม่สามารถเข้าได้โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับ งั้น เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
สำหรับการขับขี่ทางไกลมันเป็นรถที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้ชิลมากๆครับ ด้วยอัตราเร่งที่ smooth ในทุกย่านความเร็ว บวกกับอัตราทดเกียร์แต่ละเกียร์ที่ยาวขึ้น ทำให้ขับขี่เดินทางได้อย่างสบายครับ การทำความเร็วสูงนั้น ความเร็วที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนิดๆ แต่คาดว่าถ้าปลดล็อกความเร็วเนี่ย น่าจะได้เพิ่มอีกแน่นอนครับ
และตรงนี้นะครับ เราก็ถึงสะพานปลาบางพระครับ โอ้โห บรรยากาศนี่ดีมากๆครับ วิวสวยสุดๆเลยครับ และทางด้านนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับ
ส่วนของท่านั่งการขับขี่ออกแบบมาให้เหมาะกับการเดินทางไกลอย่างมากครับ แฮนด์ไม่กว้างจนเกินไป ช่วยให้เราสามารถควบคุมรถได้อย่างง่ายดาย เบาะนิ่มสบาย ทั้งยังมีระบบรองรับน้ำหนักที่ดีเยี่ยมอีกด้วย อีกหนึ่งจุดนั่นคือระบบนำทาง Royal Enfield Tripper ที่แสนจะง่ายต่อการใช้งานครับ เพียงแค่โหลดแอปแล้วเชื่อมต่อ เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ และจอแสดงผลนั้นยังสามารถปรับค่าความสว่างได้ทั้ง Day Mode และ Night Mode อีกด้วย โดยรวมกับ Royal Enfield Meteor สามร้อยห้าสิบ Supernova คันนี้ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ มีความปลอดภัยตั้งแต่โครงไปยันเบรก แถมยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆที่เพิ่มเข้ามา ยัดเทคโนโลยีกันมาอย่างเต็มที่ครับ จะเอาไปท่องเที่ยวทางไกลก็นั่งสบาย มีชิวหน้าเพิ่มเข้ามาช่วยลดอัตราลมปะทะ ฟินจริงๆครับ ได้ขับขี่เจ้าคันนี้เที่ยว Royal Enfield Meteor สามร้อยห้าสิบ มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ Fireball ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท Stella เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท และ Supernova ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
ก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจ Override เราด้วยนะครับ เรามี สาม ช่องทางเลยนะครับ YouTube Channel Facebook Fanpage แล้วก็เว็บไซต์นะครับ search เลยครับ Override เจอแน่นอนครับ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ